อย่าไปสนอย่าไปคิดกับคำเว้าคนเหล่านั้นต้นทุนชีวิตของคนเฮามันต่างกันอนาคตยังยาวไกลอุปสรรคต้องฝ่าฟันถึงบ่แม่นในวันนี้ก็คงต้องมีใน